อยากจะซื้อแบงค์ร้อยเก่าๆแบบนี้ แต่ราคาไม่เก่าเลย ราคาเกือบ 1,000 บาทสำหรับ แบงค์ร้อยแบบที่10 ซื้อมาในราคา 900 บาท แต่ถ้าเราจะซื้อเป็นแบบ UNC ราคา 1,500 บาท หรือสูงกว่านั้น และหายากด้วยสิ ตอนนี้ก็สะสมแบบผ่านใช้งานไปก่อน ความสวยงามของ แบงค์ร้อยแบบที่10นี้ เอกลักษณ์ที่เด่นที่สุดคือด้านหลังของธนบัตร เป็นรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ธนบัตรแบบที่10ผลิต จากต่างประเทศนะคะ ผลิตจากบริษัท โทมัสเดลรูซึ่งผลิตแบบที่9มาทุกชนิดราคา พอเป็นแบบที่10นี้ก็จะมีการผลิตแค่แบงค์ร้อยเพียงแบบเดียว ราคาเดียว ผลิตในปีพ.ศ. 2511 ซึ่งบางคนยังไม่ได้เกิดเลยนะคะ บางคนก็เรียกว่าแบงค์ร้อยสีชมพู ลักษณะของแบงค์ร้อยรุ่นนี้ก็ จะมีรูปช้างสามเศียร เช่นเดียวกับแบบที่9รวมทั้ง เหรียญ กระสาบในสมัยก่อน ซึ่งเป็นเหรียญที่มีสัญลักษณ์ช้างสามเศียร ก่อนที่จะเป็นตราแผ่นดินหรือ พระครุผ้าหรือตราแผ่นดินใน เวลาต่อมา แบงก์เก่าๆกับเหรียญเก่าๆนี้ มีคุณค่าทางศิลปะ แล้วก็เป็น หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ลวดลาย ชัดเจน <coughs> แม้กระทั่งพลเรือขับ นอกจากแบงค์แล้ว เรายังมีเหรียญ สุพรรณหงส์ หรือเหรียญ 1 บาทปีพ.ศ. 2520 ที่มีรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เช่นเดียวกัน เหรียญในปีนี้ผลิตเยอะนะคะ ผลิตถึง 506 ล้านเหรียญ กระจายไปทั่วประเทศไทยแล้วนะ ก็ จะมีเก่าบ้างใหม่บ้างแล้วแต่ นักสะสม แต่สะสมเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยงามทำให้เรา ได้เห็นรายละเอียดเห็นความ งามชัดเจน ย่อมจะดีกว่าการสะสมเหรียญที่ผ่านใช้งานหรือว่าชำรุดทรุดโทรม ก็ยังมีให้ นักสะสมได้ไขว่คว้าหามาเป็นเจ้าของ เรือสุพรรณหงส์ จะเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยเท่านั้น พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบกรุณากดไลค์กดติดตามนะคะ หรือกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ